มีคนถามมาครับ ตั้งรหัส เอ ที เอ็ม ยังไงจะได้เก็บเงินได้ดีๆ ป้องกันเงินรั่วนะครับ อยากรู้ก็ชมคลิปนี้ครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่ารหัส เอ ที เอ็ม ที่แบบทางโหราศาสตร์ใช้แล้วจะไม่มีเงินรั่วเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มี เฮ้ย พูดแบบนี้ได้ไงนะครับ ผมขายความจริงกับคน หนึ่ง ไม่มี stat สอง มันยังไม่มีความรู้จริง สาม คือมันไม่มีรีวิวที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นจะให้ผมมานั่งพูดว่าตั้งรหัส เอ ที เอ็ม ตามเลขมงคลแล้วคุณเก็บเงินได้โกหกแล้วครับ แต่ถ้าคุณเชื่อในหลักศาสตร์อาจารย์นิติกิจหลักคู่ตัวเลข ผมก็ช่วยแนะนำได้ ควรจะมีพวกเลขตระกูลเลข ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม ห้า ห้า สาม สี่ ห้า ห้า สี่ ไว้ในรหัสบ้าง ถ้าให้ดีก็วางไว้ช่วงแบบ สอง ตัวท้ายอะไรก็อาจจะดี ถ้าเกิดตั้งเดี๋ยวนี้มันมี หก หลักเนาะ สมมติผม sample หก หลัก เช่น หก สาม เก้า ห้า หนึ่ง สี่ อย่างนี้ก็ได้มั้ง หรือจะเป็นพวก สี่ สอง แปด เก้า ห้า หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นใครจะตั้งรหัส เอ ที เอ็ม แล้วต้องการ save เรื่องเงินจริงๆ ก็พยายามใส่พวกตระกูลเลข ห้า ลองใส่ดูแล้วเอาปิดท้ายไว้นะครับ แล้วมาลองบอกผมด้วยนะครับว่าผลลัพธ์เป็นไงนะ